สวัสดีความศิวิไลซ์ค่ะ คืนสุดท้ายที่เกาะสมุยแล้วนะคะ ที่หาดเฉวงค่ะ วันนี้ฝนก็ดีขึ้นเป็นลำดับค่ะทุกคนไม่ต้องถือร่มเลย วันนี้แนนจะเดินไกลหน่อยนะคะ ทุกคนจะพาไปเดินด้านต้นๆหาดย่านที่เป็น beach club ค่ะ ย่านนี้เขาจะเป็นศูนย์รวมความบันเทิงค่ะ แล้วก็นักท่องเที่ยวจะมาออกันอยู่ตรงนี้
บรรดา
ร้านอาหารร้านนวดแล้วก็ร้านนั่งดื่มฟังเพลงค่ะ เยอะมากเลยช่วงนี้เสียดายนะคะ 5 คืนก่อนหน้านี้ก็จะฝนตกตลอดเลย พวกแนนไม่มีโอกาสได้เดินมาถึงฝั่งทางนี้ค่ะ beach club ก็จะมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนฝั่งอีกด้านที่อยู่คนละด้านกับเซ็นทรัลนะคะน่าเดินมากๆเลยค่ะ ฝั่งนี้วันแรกที่แนนมานานว่าเออนักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีเนาะที่ไหนได้เราอยู่ตรงปลายหาดอีกฝั่งกันโน้นค่ะ แต่เดินมาก็ไม่ไกลค่ะ จะเป็นถนนเส้นยาวก็มีร้านค้ามีบาร์มีผับมีร้านนวดตลอดเส้นทางเลยค่ะ ตรงนี้เขาจะเป็นศูนย์รวมบรรดา beach club นะคะ ทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าค่ะแนนจะลงคลิปให้ดูเต็มๆว่ามีร้านอะไรบ้างนะคะ